สวัสดีจ้า ไปมา ว่าสิกินให้มีสติแหน่ กินแล้วเดี๋ยวก็ผู้นั้นผู้นี้เขามา นี่อีก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้น หรือขนมจีนเนาะจ้า น้ำยาปลาแซลมอน น้ำยาปลาแซลมอนนำกันจ้า แซ่บๆ มาเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน ลูกชิ้น มีเลียด ผักแกล้มก็มีแตง กับผักชี ที่เหลือของกินของเหลือก่อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผักก็ได้ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า บรรยากาศบ่ดีเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศตอนสุดท้าย กินก่อนเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ จ้ะ ตอนเลือด แซ่บจ้ะ แซ่บ กินนำกันเด้อจ้ะเด้อ กับผักชีเข้ากันดีดี แซ่บจ้ะ แซ่บ หิมะตกหน่อยๆ อยากกินนำแม่จ้ะ หึ เต้ากวน ลูกโดดก็มีแล้วกัน น้ำยาปลากระป๋อง เอ้ย น้ำยาปลาแซลมอน เฒ่ามาแล้วก็หลงหน้าหลงหลัง เด็ด เดี๋ยวตั้งกล้องให้ สิออกไปเล่นหิมะอยู่ แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บ หัวกระชาย หัวกระชาย ฉันแกงสิถิ่มก็เสียดาย คลิปนี้ก็ยาวนะจ๊ะเนาะ สิกินต่ออยู่ สิพาเบิ่งบรรยากาศ พาเบิ่งบรรยากาศ หิมะตก เห็นบ่จ๊ะ หิมะตกย้อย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 อยู่ เดี๋ยวกินแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า ขอโทษขออภัย กินแล้วก็เอี่ยม อิ่มแล้วก็ได้